เมสัน กรีนวูดปิดฉากกับ manchesterunited แล้วเรื่องนี้บทสรุปเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ manchesterunited นะครับได้ออกแถลงการณ์แล้วว่าเมสัน กรีนวูดจะไม่ได้กลับมาเป็นนักเตะของสโมสรอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะยกเลิกสัญญากันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับก็ตั้งแต่เมื่อช่วง ดึกของเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับทางทัพปีศาจแดงเนี่ยได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการของสโมสรนะฮะว่าจะให้เมสัน กรีนวูดเนี่ยนะครับทำงานอยู่นอกสโมสรนะฮะแต่จะยังคงได้รับค่าเหนื่อยที่สโมสรจะ support ระหว่างที่รอกระบวนการของการย้ายทีมให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ทางสโมสรยินดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ย้ายทีมแบบยืมตัวหรือว่าจะเป็นการย้ายทีมแบบซื้อขาดแต่นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงการหมดสัญญาของเขาเนี่ยนะครับในปี 2025 นะคือกรีนวูดเนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2025 แล้วครับหลังจากนี้เขาจะไม่ได้กลับมาทำงานที่สโมสรอีกแล้วถ้าเกิดมีการซื้อขาดณซัมเมอร์นี้ก็ถือว่าจบๆกันไปนะครับแต่ถ้าจะเป็นการย้ายยืมนะฮะก็ในช่วงเวลานี้จะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ manchesterunited อีกต่อไปแล้วนะครับถามว่า ผมรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้เลยครับก็ บอกตามตรงนะฮะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของฟุตบอลแบบเพียวๆนะครับในเรื่องของคุณภาพในสนามเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียดายคุณภาพฝีเท้าของเมสัน กรีนวูดอยู่พอสมควรนะครับก็อย่างที่เราเห็นกันมานะฮะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่จบสกอร์ได้เฉียบขาดมากนะครับเล่นได้ทั้ง2เท้าสามารถเล่นได้ทั้งการเป็นกองหน้าหรือ จะถูกขยบไปเล่นริมเส้นก็ไม่เขินนะครับว่ากันตามตรงนะว่าเมสัน กรีนวูดเนี่ยจบสกอร์ดีกว่ามาคัส แรชฟอร์ดอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของ คุณภาพเชิงลูกหนังเนี่ยรู้สึกเสียดายจริงๆนะครับสำหรับการที่ต้องปลดปล่อยเมสัน กรีนวูดออกจากสโมสรไปแต่ในเมื่อ ทางสังคมที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยที่เมสัน กรีนวูดเผชิญมาเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน มากๆนะครับและ manchesterunited เนี่ยก็คงจะชั่งน้ำหนักแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเอากรีนวูดกลับมาเล่นจริงๆเนี่ยมันคงจะมีกระแสต่อต้านเยอะมากกว่าแรงสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ได้ตัดจบปัญหาเรื่องนี้ไปซะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ผมรู้สึกว่าการมีอยู่หรือว่าการจากไปของเมสัน กรีนวูดเนี่ยนะครับมันคงไม่ทำให้สโมสร manchesterunited เนี่ยเจอกับสถานการณ์ชนิดคอขาดบาดตายขนาดที่ว่า ผลงานในสนามจะเป๋ไปเลยยาวๆถ้าเกิดไม่มีกรีนวูดลงสนามนะครับเพราะที่ผ่านมามันก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าอาจจะขาดผู้เล่นไป1คนนะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายขนาดที่ว่า manchesterunited จะขาดนักเตะแบบเมสัน กรีนวูดไม่ได้นะครับนักเตะเข้ามาและก็ออกไปครับเหมือนในเคสที่แมนเต็ดเคยทำกับพวกซูเปอร์สตาร์หลายๆคนนะครับเดวิดเบคแฮม เป็นซูเปอร์สตาร์ของแมนยูเต็ดเล่นดีจริงนะครับถูกปล่อยไปสโมสรก็ยังอยู่ต่อครับคริสเตียโนโรนัลโดสร้างคดีก็ถูกปล่อยออกไปนะครับนี่มันคือเขาเรียกว่าเป็นวิถีของโลกฟุตบอลนะครับนักเตะมาแล้วก็ไปแต่สโมสรยังคงอยู่ต่อไปครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับลงความเห็นมาได้เลยนะครับ